สวัสดีครับผมสวนแซมมี่ใจรักครับ วันนี้แซมมี่ใจรักจะมาเปรียบเทียบดูข้อแตกต่างระหว่างกล้วยไม้ที่ปลูกใส่ตุ้มตะข่ายนะครับผม ครับตัวนี้ก็เป็นเอื้องสายมรกตนะครับผมตัวนี้เป็นเอื้องสายมรกตที่แซมมี่ใจรักทำคลิปเมื่อครั้งที่แล้วนะครับผมก็ปลูกได้ประมาณสัก น่าจะอยู่ที่ประมาณไม่เกือบสองเดือนแล้วมั้งครับผมกรณีให้ดูข้อแตกต่างระหว่างการปลูกแบบตุ้มนะครับผมปลูกแบบตุ้มและปลูกแบบ กระถางนะครับผมกระถางนี้เป็นกระถางห้านิ้วนะครับผม คือเปรียบเทียบให้พี่น้องได้ดูว่าการปลูกในกระถางกับตุ้มครับผมจะเป็นวัสดุปลูกแบบ ง่ายๆที่เราหาหาซื้อตามตลาดได้ง่ายๆเลยแบบนี้นะครับ กระถางแบบนี้ ครับก็จะเป็นการปลูก ใส่ตุ้มก็จะเป็นอีกรูปร่างแบบหนึ่งนะครับผม ก็เราจะสามารถใส่ขี้งัวได้เหมือนกันนะครับผมแต่ปลูกใส่ตุ้มนี่รู้สึกว่า เขาจะเป็น วงกลมนะครับผมเป็นวงกลมเราสามารถ เอากล้วยไม้นะครับผมปลูก ปลูกตามตะข่ายนี่ครับผมเป็นการปลูกแบบศิลปะนะครับผมแล้วก็เวลาเวลาเขาออกหน่อมาเขาก็จะออกแบบเป็นเหมือนสุ่มไก่เลยครับผมแบบนี้ครับเขาจะเป็นเอื้องสายนี่ เราเราเราจะปลูก เราจะปลูกแบบหันหัวขึ้นนะครับผมเราจะไม่เอา หันหัวลงนะครับผมเดี๋ยวกล้วยไม้เขาสัญชาตญาณเขาก็จะเขาก็จะ แทงยอดขึ้นสู่อากาศนะครับผมพอเขาหนักเขาก็จะทิ้งตัวลงนะครับ ครับเขาก็จะได้ความสวยงามที่ มันจะอลังการนะครับผมอลังการกว่าปลูกแบบกระถางนะครับถ้าปลูกแบบกระถางแบบนี้นะครับผมเราก็ให้ให้เอียงกระถางครับผมประมาณสี่สิบห้าองศาหรือสามสิบห้าองศาก็ได้แบบนี้นะครับผม เพื่อเราจะกัก กักเก็บวัสดุเช่นกาบมะพร้าวแล้วก็สามารถใส่ขี้งัวได้นะครับผมเอียงๆ ถ้าเราจะปลูกในแนวแบบนี้ ก็ได้เหมือนกันนะครับผม เหมือนกันนะครับผมแต่คือเอื้องสายเขาจะให้เป็นศิลปะที่สวยก็คือเอียงสี่สิบห้าองศาแบบนี้นะครับผมหน่อเขาก็จะ ออกมาแบบนี้นะครับขึ้นมาแบบนี้แล้วก็เดี๋ยวเขาจะทิ้งสายลงเหมือนกันนะครับผมก็คือความแตกต่างระหว่างปลูกในกระถางห้านิ้วกับปลูกในตุ้มแบบนี้นะครับผม การใหญ่และการสมบูรณ์การเจริญเติบโต ก็ ไม่หนีกันนะครับแบบนี้ครับ นี่ครับ ครับพี่น้องก็อาจจะปลูกแบบกระถางก็ได้เพราะว่าวัสดุกระถางหาซื้อได้ทั่วๆไปนะครับผม ส่วนตุ้มนี่ก็ ตุ้มตะข่ายแบบนี้แซมมี่จะแนะนำเป็นตุ้มตะข่ายที่ใส่ปลาแล้วครับผมจะไม่แนะนำเป็นตุ้มตะข่าย ที่ใส่ผลไม้ครับผมเพราะว่าใส่ผลไม้ น้ำหนักเวลายามฝนนะครับผมมันถูกฝนหรือถูกน้ำมันจะหนักเยอะๆมันทำให้ขาดครับผมยังไม่ถึงปีก็ขาดแต่ตรงเนี้ยวัสดุใส่ปลาเนี่ยเขาทำมาเป็นไนลอนพิเศษนะครับผมช่วยในการกันน้ำแล้วก็สามารถอยู่ได้ สองถึงสาม ปีครับผมกว่าจะขาดนะครับผม นี่ครับ ข้อแตกต่าง อันนี้เป็นเอื้องสายมรกตสวยๆนะครับผม เขาจะมาอยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์เขาจะค่อนข้างที่เจริญงอกงามดีครับผม ยอดสวยเลยครับผม อันนี้เป็นกล้วยไม้อินทรีย์ที่เลี้ยงด้วย ด้วยขี้งัวนะครับผม ขี้งัวแห้งครับผม ครับแซมมี่ใจรักจะพามาให้ดูกล้วยไม้ เอื้องสายลูกลูกผสมนะครับผม ตัวนี้เป็นสายหลวงผสมกับสายไหมนะครับผม ตัวนี้แซมมี่ใจรักจำหน่ายอยู่นะครับผม ครับ ตอนนี้กำลังออกดอกบานสวยสะพรั่งเลยครับผมแบบนี้ ครับ กล้วยไม้เอื้องสายหลวงกับสายเชียงใหม่เนี่ยครับ ที่เป็นพันธุ์ผสมเนี่ยเหมาะสำหรับในการเลี้ยงทำใส่ตุ้มแล้วก็ทำเป็นม่านนะครับสวยๆเลยนะครับ ตอนนี้ปากดอกเขา พ่อแม่เขาจะเป็นเอื้องสายไหมนะครับผมสายเชียงใหม่ผสมกับสายหลวงเขาก็จะออกมาเป็น แบบนี้ที่เราเห็นเลยครับผม นี่ครับ ปากดอกเขาจะเป็นสีม่วงลายๆเป็นเส้นๆนะครับผม ความยาวสายตัวนี้อยู่ที่ประมาณ ขั้นต่ำคือห้าสิบเซนนะครับผม ครับห้าสิบแต่แต่สายนี้รู้สึกว่าจะยาวประมาณหนึ่งเมตรเลยนะครับผม ความยาวสายประมาณหนึ่งเมตรครับเป็นไม้สามปีนะครับผมแล้วก็เป็นไม้ที่ออกดอกกำลังออกดอกบานเลยนะครับผม สวยๆแบบนี้นะครับไม้อายุสามปีนะครับผม ส่วนราคาก็สามารถโทรมาสอบถามติดต่อแซมมี่ใจรักได้นะครับผม ตัวนี้ไม้สามปีนะครับไม้ ที่เลี้ยงแล้วก็ออกดอกแล้วเรียบร้อยนะครับแล้วก็นำไปปลูกใส่ม่าน หรือใส่ตุ้มหรือเกาะกับ ต้นไม้แบบธรรมชาติได้เลยนะครับผม สวยเลยครับผมตัวนี้แซมมี่ใจรัก แนะนำนะครับผมเป็น พ่อแม่เขานี่จะมีความทน แข็งแรงต่อสภาวะอากาศอยู่แล้วมาผสมกับ สายหลวงครับ ดอกเขาก็จะเด่นแล้วก็สวย กับสวยกับพ่อแม่เขา ปากดอกจะเป็นสีม่วง ปากดอกเป็นสีม่วงแบบนี้เลยสวยครับ ยิ่งถ้าเรา เอาไปปลูกกับ ขอนไม้นะครับ เอาไปปลูกกับต้นไม้แบบนี้เดี๋ยวทิมจะรักให้ดูนะครับ ครับปลูกกับ ต้นไม้แบบธรรมชาติแบบนี้นะครับผม เอาเกาะแบบธรรมชาติแบบนี้ นะครับผม สมมติเราปลูกแบบนี้นะครับผม ครับดูครับผมมันจะ ย้อยอลังการมาก สวยมากๆเลยนะครับผมถ้าเราปลูกแบบนี้ แบบธรรมชาติเกาะกับต้นต้นไม้แบบนี้นะครับ วันนี้พี่น้องท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อที่มิจะรักมาได้นะครับผม เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง ศูนย์ หนึ่ง แปด ห้า ไอ ดี ไลน์ นะครับผม ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สี่ ห้า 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 ศูนย์ ไอ ดี นะครับผม ติ๊กไปที่ ไอ ดี ไลน์ นะครับผม ส่วนที่มีจะรักสวัสดีครับผม